ว้าวด่วน รับฮีโร่ฟรี Tilly ถาวรยกเซิร์ฟ จริงไหม หลุด Valor Pass ซีซั่นถัดไปของเซิร์ฟไทย skin ใหม่ฮาโลวีนมาแล้ว อัปเดต map ใหม่ทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง และที่สำคัญมีกิจกรรมอะไรเข้ามาในวันนี้บ้างที่น่าสนใจ ก่อนที่จะไปดูนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเลยไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ
แน่นอนนะฮะเช้าเช้าวันที่ สิบหก เดือน เก้า วันนี้เข้ามาหน้ากิจกรรมของหน้าร้านค้าแนะนำฮะ <laughs> เข้าหน้านี้เพราะว่าศูนย์คูปองเข้ามายังไงก็ไม่ได้จ่ายแน่นอนเลยพี่ปักนี่สิ่งที่มาใหม่ก็คือตัวแพ็คตัวพรีเมียร์นั่นเองนะฮะ ซึ่งแพ็คนี้เหมือนเดิมฮะทุกคนน่าจะเข้าใจกิจกรรมมันแล้ว ถ้าเราซื้อ สี่สิบเก้า คูปองแพ็คนี้มันจะได้ไป ห้า ชิ้น และอย่าลืมนะฮะแพ็คนี้เนี่ยมันจะต้องไป login ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะเอา ห้า ชิ้นนี้ที่เราซื้อกับ ห้า ชิ้นที่ login เนี่ยรวมกันและแลกเป็นของนั่นเองนะฮะ ย้ำว่าไม่ฟรีแน่นอนเพราะมันมาให้ขายตั้งแต่แรกอีกอย่างนะฮะกล่องแจ็คพอตของฮีโร่สาย fighter เนี่ยมาแล้วฮะเป็นฮีโร่ถาวรเนี่ยซื้อในราคา สาม คูปอง ย้ำว่ามันเป็นการลุ้นรับและอย่าลืมนะฮะด้านขวาสุดเนี่ยมันมีของเสียหรือว่าของเกลืออยู่ด้วย <laughs> ใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็น่าลุ้นอยู่นะ เพราะถ้าได้แจ็คพอตของไอตัวไก่กระป๊อกกระป๊อกตัวนี้เนี่ยได้ไปเลยฮะฮีโร่ทุกตัวในหน้าต่างหน้านี้ที่โชว์อยู่อีกทั้งตอนนี้เนี่ยหน้าร้านค้าวงเวียนแหวนอัญเชิญเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดเลยไม่มีอะไรอัปเดตเลยฮะ ถ้าเรากดเข้ามาดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ ให้ทุกคนกดเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้นะฮะเราจะรู้นะฮะว่าวันไหนมันจะเข้ามาอีกรอบในกิจกรรมนี้นะฮะก็ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมาวันที่ สิบเจ็ดฮะหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองมันชื่อว่าวงแหวนแห่งเทพวันที่ สิบเจ็ดจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มีมงกุฎแห่งเทพด้วย ไอ้ skin แห่งเทพเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์และทายมาดิว่ามันเป็น skin อะไรกันแน่ แต่อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาใหม่และพี่ปักยังไม่ได้พูดและถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจัดน่าหาอยู่คือกิจกรรมร้านค้าพเนจรหรือว่าคนเร่ร่อนนั่นเองนะฮะ <laughs> สาเหตุที่ถามว่าทำไมต้องเร่ร่อนก็เหมาหมดตู้นี่ก็เร่ร่อนได้เลยนะฮะเริ่มที่หนึ่งคูปองเหมาหมดตู้เท่าไหร่เดี๋ยวบอกแต่มันมีคำถามว่าพี่ปักครับ skin ไหนที่น่าสนใจพี่ปักขอบอกเลยว่า skin ที่ควรได้คือ skin ด้านซ้ายของตัวคิวเลนตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันอยู่ในกิจกรรม Valor Pass หรือเปล่าไอคิวเลนตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดนะฮะแล้วมันเอามาเป็นพเนจรแบบนี้เนี่ยก็ควรได้คิวเลนแหละ skin อื่นมันไม่สำคัญหรอกทุกคนเพราะมันเฉยเฉยก็กิจกรรมวันนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด หรือว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายนั่นเองนี่ ถ้าเราเหมาหมดกระดานก็จะอยู่ตั้งแต่หนึ่งบวกห้าบวกเก้าบวกยี่สิบเก้าจนถึงบวกสามร้อยสี่สิบเก้าคูปองย้ำนะฮะว่าวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดนี้เท่านั้นราคาก็ตามนี้เลยฮะถามว่าเหมาแล้วมันได้อะไรไหมก็ต้องขอบอกว่ามันแพงอยู่นะทุกคนไม่คุ้มเท่าไหร่นะสำหรับพี่หมาปักนี่อ่ะ อีกทั้งสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้คือตัวกิจกรรม Valor Pass ในเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะหมดอายุเมื่อวันที่สามสิบเดือนเก้าหรือว่าสิ้นเดือนนี้แล้วแต่พี่ปักมีข่าวดีข่าวสารมาบอกใน Valor Pass ซีซั่นหน้ามีโอกาสที่จะเข้าเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเลยก่อนอื่นนะฮะขอแนะนำกิจกรรมนี้ก่อนกันแล้วกันก็คือ Garena RoV Thailand เนี่ยจากคนจากคนเฮ้ย <laughs> จากจากกลนะทุกคนจากกลคลั่งจะไม่ทนเขาจะกลับมาจัดการคูเคนของเขา <laughs> ก็คือ skin ของตัวไอไอตัวโซ่นี่แหละทุกคนมันจะมาวันนี้นะฮะวันที่สิบหกเดือนเก้านั่นเองซึ่งกลับมาแน่นอนนะฮะว่าเราต้องเติมคูปองนั่นเองนะฮะอืมนี่คือที่พี่ปักจะบอกมีแค่นั้นแหละเลย อย่าลืมนะฮะอีกหนึ่งกิจกรรมเด็ดที่กำลังจะเข้ามาคือ Valor Pass ซีซั่นที่สี่สิบหกซึ่งเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยสี่สิบหกเซิร์ฟไทยอ่ะไม่สี่สิบหกนะฮะเซิร์ฟไทยมันแค่สามสิบหกเองเออที่สำคัญนะฮะจากรูปเราจะเห็นเลยว่า skin ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน Valor Pass ใน Valor Pass ก็คือ skin ในระดับของฮาโลวีนนั่นเองซึ่งเป็น skin ของคริซี่กับกิลเดอร์นั่นเองนะฮะที่กำลังจะมาแล้วเลเวลสูงสุดเนี่ยทางเพจ Archangel เอ วี ได้กำหนดไว้ด้วยนะฮะว่าที่สูงสุดที่สุดก็คือเลเวลหกสิบถ้าทาง Garena ไอ้ไต้หวันนะหรือว่าเซิร์ฟจีนของเราก็ได้มีการพูดไว้เล็กๆน้อยๆนะฮะว่าเทศกาลของผีเนี่ยกำลังจะเข้ามาซึ่งมีการโชว์ภาพภาพนี้ด้วยนะฮะก็คือเป็น RoV collab กับโคสตูนหรือว่าอะไรเนี่ยพี่ปักก็ไม่ทราบเป็นการ์ตูนหรือเป็นอะไรเนี่ยพี่ปักไม่รู้นะฮะถ้าเราเห็นนะฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเข้ามาที่วันที่สิบหกเดือนเก้าหรือว่าวันนี้นั่นเองในเซิร์ฟต่างประเทศสิ่งที่มันน่าสนใจมากไปที่สุดก็คือเราจะเห็นในภาพนี้ว่าทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวมาลอสอีน้องตัวเล็กหรือว่าคีราเนี่ยก็มี skin ในระดับฮาโลวีนหมดแล้วแต่มุมขวาบนนะฮะเพิ่มมาใหม่สองตัวก็คือ skin ของน้องตัวเขาเรียกว่าอะไรวะลืมเลยนะเพิ่งอ่านชื่อเมื่อกี้นะฮะก็คือน้องคริซี่นะฮะที่เป็นผู้หญิงผมสีม่วงม่วงฟ้าฟ้าเขียวๆกับลุงกิวเดอร์ของเราที่ถือไอตัวพุดดิ้งหรือว่าอะไรวะมันคือขนมอะไรอบกรอบฮะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเราซูมมาอีกครั้งเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่านี่คือภาพเต็มๆนะฮะสวยมากๆเลยทุกคน skin เนี่ย พูดได้คำเดียวว่าอือหืออือหืออือหือฮาโลวีนทำไม่จัดไม่ได้แล้วอีกหนึ่งนะฮะข้อมูลที่หลุดออกมาก็คือทางเซิร์ฟ เอ็น โอ เอ็กซ์ เอ โอ วี New นะฮะหรือว่าเพจ เอ็น โอ เอ็กซ์ เอ โอ วี New เนี่ยได้ทำการอธิบายนะฮะว่าฮาโลวีนซีซั่นที่สี่สิบหกเนี่ยจะเป็น Valor Pass นั่นเองนะฮะซึ่งเซิร์ฟไทยจะเข้าเป็นซีซั่นที่สามสิบหกนั่นเองถามว่ามันดีตรงไหนมันดีตรงที่ฮาโลวีนเข้า Valor Pass เนี่ยมันจะได้เหมือน skin ได้ไม่ราคาไม่แพงมากถ้าไม่เอามาแยกขายนั่นเองฮะ <laughs> จี เอ็ม คงไม่ใจร้ายหรอกเนาะ เอ้ย น้องทิวลี่มาโชว์ตาโอเคโอเคโอเคแล้วนะฮะ <laughs> ซึ่งแน่นอนฮะถ้าทิวลี่มาโชว์แบบนี้ มันจะต้องมีการอัปเดตหรือว่าอะไรใหม่ๆเข้ามา จากข้อมูลเซิร์ฟ Garena RoV ไต้หวันหรือว่า RoV จีนนั่นเองนะฮะ ได้ทำการเผยแพร่ข้อมูลคร่าวๆก็คือเวอร์ชั่นที่กำลังจะมาเนี่ยจะกำลังจะอัปเดต ซึ่งในการอัปเดตอัปเดตทุยในการอัปเดตนี้เนี่ยจะมีฮีโร่ใหม่แล้วก็มีการปรับยกระดับอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งจากภาพแรกเราจะเห็นนะฮะว่าฮีโร่ใหม่เข้ามาแน่นอนนะฮะมุมขวาเนี่ยจะเห็นเป็นฮีโร่ที่ชื่อว่าทิวลี่ ซึ่งจะเข้าเซิร์ฟไทยแล้วชื่อว่าอะไรในพี่ปักเองก็ไม่ทราบนะฮะเพราะเซิร์ฟต่างประเทศตอนแรกเนี่ยก็ตั้งชื่อไว้ที่ว่าทิวลี่นั่นเองนะฮะและอีกอย่างเนี่ยสามตัวบาทเนี่ยกำลังจะเข้ามานั่นเองมุมขวาบนเนี่ยก็จะเป็นรถยิงธนูนะฮะที่เปลี่ยนรูปร่างไป ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปูเสฉวนที่จะเพิ่มเติมมาในเลนกลาง ส่วนน้องผีเสื้อที่ถือลูกแก้วอยู่เนี่ยจะมาแทนนกในปัจจุบันนั่นเองฮะซึ่งจากภาพภาพนี้เราจะเห็นนะว่าในภาพด้านขวาบนเนี่ยมันจะเห็นตัวปูเสฉวนอยู่ด้วย แล้วก็รถเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวไอไอเขาเรียกอะไรว่าตัวคลีปเลนที่ถือคล้ายๆรถธนูอะทุกคนนึกภาพออกไหม ซึ่งในส่วนนี้เหมือนว่าถ้าพี่ปักจำไม่ผิดมันจะปรับเรื่อง เอช พี แล้วก็การได้เงินด้วยนะฮะที่รถนี้เนี่ยรถคันนี้จะได้เงินเยอะสุดประมาณนั้นแหละทุกคน อีกหนึ่งรูปเนี่ยเราจะเห็นนี่คือภาพจำลองของปูเสฉวนกับตัวผีเสื้อนั่นเองนะฮะผีเสื้อกลางคืนก็แล้วกันพี่ปักเรียกแบบนั้นนะฮะสิ่งที่น่าเสียดายคือนกจะหายไปจากเซิร์ฟไทยแล้วใช่ไหมฮะทุกคนเหมือนครั้งเมื่อก่อนในอดีตที่ไอเต่านาหายไป และนี่คือภาพแต่ละมุมมองนะฮะด้านซ้ายบนก็จะเป็นจุดที่ทิวลี่เดินมาและเจอนกแต่มันเจอเป็นผีเสื้อกลางคืน แล้วก็ด้านขวาบนนะฮะจะเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงไป ด้านซ้ายล่างกับเลนกลางจะเจอปูเสฉวน ส่วนด้านขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นเลนบนนั่นเองนะฮะที่เดินมาพี่ปักดูภาพแล้วรู้สึกว่าน่าจะมีการอัปเดตอะไร ก็ดูจากคลิปนี้ก็แล้วกันนะฮะนี่คือคลิปที่มีการสรุปในเซิร์ฟไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟจีนว่ามีการอัปเดตนะฮะเราจะเห็นว่าป้อมมีการอัปเดตแล้วหนึ่งเห็นไหมทุกคนระยะของป้อมกับระยะของต้นไม้ก็ห่างกันเยอะนะฮะและที่สำคัญมุมขวาล่างมุมขวาเมื่อกี้เนี่ยมีหญ้าพุ่มเพิ่มขึ้นมานะฮะนี่มีระยะกว้างมากยิ่งขึ้นนะฮะมุมซ้ายเลนซ้ายบนเนี่ยเออมันเป็นอ๋อไอ้นี่มีพุ่มเพิ่มขึ้นมา คือเหมือนว่าในเซิร์ฟเนี่ยเน้นพุ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะ ถามว่ามันมีข้อดีไหมมันก็มีแหละ แต่ถามว่าถ้าโทรศัพท์ไม่แรงมีกระตุกไหมมีโอกาส ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีปูเสฉวนแล้วก็พุ่มไม้เนี่ยขยายกว้างขึ้นนั่นเองนะฮะ เหมือนกันทั้ง L ซ้ายและ L บน L ขวานั่นเองนะฮะ อ่า เห็นปะเหมือนกันจริงๆด้วย เป็นอะไรที่ดีนะฮะ มันเหมาะแก่การลอบสังหารมากๆเลย ในจุดถัดไปเนี่ยเราจะเห็นโอ้ยมันมีพุ่มมาแล้วทุกคนพุ่มมันมีเพิ่มมาแล้วมันขยับพุ่มเดิมทิ้งไป เออเอ้ยก็ดีละมั่งทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีพุ่มเพิ่มมาแล้วพุ่มเดิมมันหายไปนะที่มันวงกลมไว้ แล้วก็ตัวนี้ผีเสื้อกลางคืนนะเวลาโจมตีเสร็จเนี่ยน้องก็ปล่อยเหมือนลูกแก้วเหมือนเดิมเลย อุ้ยระยะ การโจมตีมันกว้างขึ้นหรือเปล่า ใช่ไหมพี่ปักรู้สึกว่าการระยะการโจมตีกว้างขึ้นอ๋อ พุ่มพุ่มนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องกันแล้วใช่ไหมทุกคน นี่อ่าขอบนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะฮะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถวาร์ปข้ามเกาะได้หรือเปล่าอันนี้พี่ปักไม่แน่ใจนะนี่คือการอัปเดต map ใหม่ทั้งหมดคร่าวๆที่เซิร์ฟไต้หวันบอกว่ากำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเขานะฮะเซิร์ฟไทยเนี่ยก็น่าจะเข้ามาพร้อมๆกันนะฮะอีกหนึ่งข้อมูลเด็ดอีกหนึ่งข้อมูลสำคัญมากที่สุดที่พี่ปักเปิดไปต้นคลิปก็คือแสงแห่งหัวใจตัวอย่างฮีโร่ใหม่กำลังจะมานี่คือเซิร์ฟไต้หวันนะฮะถ้าเราดูจากภาพนี้นี่คือภาพทั้งสี่มุมมองก็คือไม่ว่าจะเป็นหน้ายิ้มหน้ามึนงงหน้าโกรธหรือว่าหน้าแบบหน้าบูบี้ฮะ <laughs> ถ้าเราจากภาพถัดไปเนี่ยจะทำให้เรารู้นะฮะว่า Tilly เนี่ยมี skill อะไรบ้างและแต่ละ skill เนี่ยจะมีลักษณะเอฟเฟกต์เป็นยังไงแต่ถ้าเราสังเกตที่หน้าของตัวกรงจักรดีๆเนี่ยกรงจักรของน้อง Tilly เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนหน้าได้นั่นเองนะฮะตามหน้าด้านซ้ายเมื่อกี้รูปภาพก่อนหน้านี้ที่พี่บักโชว์แต่ละหน้านั่นเองนะฮะอีกทั้งกิจกรรมใหม่ของ Tilly กำลังจะมาซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมีการเฉลยหรือว่ามีการระบุคร่าวๆว่ามีโอกาสย้ำว่ามีโอกาสที่จะแจกตัวฮีโร่ใหม่อย่าง Tilly เนี่ยฟรีถาวรยกเซิร์ฟเหมือนน้องยานหรือน้องเยียนนั่นเองนะฮะแต่พี่ปักคาดว่ามีโอกาสนั่นแหละแต่ยากหน่อยไอในส่วนที่คำว่าแจกฟรีเนี่ยอาจจะแจกฟรีแบบไม่ถาวรหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะกิจกรรมนี้มันก็เคยเข้ามานะฮะในเซิร์ฟไทยในตัวฮีโร่อื่นๆนะฮะยานก็เคยเข้ามาแต่สิ่งที่พี่ปักงงก็คือถ้ามันเข้ามาในรูปแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแจกฟรีให้เราเล่นแบบไม่ถาวรหรือว่าไม่กี่วันนั่นเองแต่ถ้ามันมีกิจกรรมเสริมเหมือนด้านขวาล่างนะฮะที่เห็นภาพนี้เนี่ยมีโอกาสที่ Tilly เนี่ยอาจจะแจกฟรีเพราะว่ากิจกรรมเสริมที่เข้ามาเนี่ยเหมือนว่าตัวหยานก็เสริมแบบนี้แหละทุกคนมีรูปภาพให้เราจัดการเก็บแล้วก็เปิดเผยข้อมูลไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แหละอาจจะฟรีถาวรยกเซิร์ฟแต่เข้าวันไหนในเซิร์ฟไทยพี่ปักขอบอกได้คำเดียวว่าไม่รู้นะคะใครรู้ก็ตอบหน่อยจ้า <laughs> Tilly มึงตอบกูหน่อยสิมึงยกนิ้วโอเคอย่างเดียวเลยนะเนี่ยใครที่อยากได้ Tilly ก็เตรียมตัวคูปองนะฮะแต่พี่ปักว่าไม่จำเป็นหรอกเตรียมตัวเงินเหรียญทองไว้ก็ได้นะสองหมื่นหกเนี่ยสำหรับพี่หมาปักก็สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะอะไรที่แจกฟรีอะไรที่ไม่แจกฟรีก็อธิบายอย่างละเอียดไปแล้วนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปอื่นเนี่ยอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาอ่านคลิปเด้อไปเร็วไปเร็วบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า